อันยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel นะคะห่างหายไปนานกับคลิป Onmyoji นะคะ ตัวใหม่ก็ไม่เข้าอะไรก็ไม่เข้า เราก็ไม่รู้จะเปิดอะไรนะคะ เรื่องนี้แต่รอบนี้ต้องเปิดเพราะว่า JN Mo เขา เอาของมาขายได้แบบถูกใจสาวแต่มากๆทุกคนเรื่องนี้กับ interface นะคะ ต่อสู้ใหม่เนาะ เป็นเขาเรียกอะไรผีเสื้อซากุระหรออะไร Butterfly Bug หรอ อะไรถูกเปล่าวะ book bag อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ เป็นแบบว่า feel คล้ายๆแบบ อะไรกุบหรือชินุกิอะไรนะ ใยปานผีเสื้อดอกไม้น่ารักมากสวยมากเธอมันมีผีเสื้อตอนติดคีย์ด้วยนะเรื่องนี้สวยมากแล้วก็ไฟก็สวยดูดิสวยมากเราถึงเวลาเปลี่ยนละเราใช้ดอกม่วงมานานเกินไปนะคะเรื่องนี้ เราต้องไป test ให้ดูก่อนไหมอ่ะไปดูก็ได้ สวยนะเธอแบบมันส่ำมากมันมีดูดิ มันเป็นแบบคล้ายๆของชิกิเลยอ่ะ เหมือนแบบ skin ชิกิเนาะ ฟันดอกไม้เห็นไหมผีขี้มีผีเสื้อด้วยนะดูดิน่ารัก หลังๆยิ่งเวอร์นะฉันว่านานๆไปเวอร์กว่านี้นะคะหลังๆมีผีเสื้อแล้วมีอย่างอื่นไหมก็ไม่รู้เหมือนกันมาดูว่าเราจะเสียเท่าไหร่เราต้องสะสมกระดิ่งทั้งหมด10อันนะคะ พูดทีละ10ไปเลย อ่ะซื้อเท่าไหร่อ่ะซื้อ8หรอซื้อ10ก็ได้ซื้อ8 8มันเสียเท่าไหร่400นะคะ จริงมันมีใบฟรีนะจริงมารอเปิดวันสุดท้ายก็ได้ทุกคนเพราะว่าเราจะได้ใบฟรีจากรายวันนะคะ อ่ะ10มี2ขาด8นะคะ โอเค แล้วก็พูดทีละ10 1เนาะ จบโอ้โหไม่มีเลยหรออุบาทมาก500นี้400นั้นทดไว้ก่อนนะอันนี้500นับเป็น1นะ แรงมากเรื่องนี้502ไม่ได้ด้วยหรอ อ่ะ1นะคะอันเหลือ7ใช่ไหม3อาจจะว่าอย่างน้อย10โลละ1ก็โอเคนะ4โลที่4เนาะ2 4 5โลที่5 10รอบก็ 5,000 เองปะ โอ้โหไม่ออกเลยหรอ บ้าหรือเปล่า 6เอ็นโม อุ้ยอีกา อีก3 6แล้วเนาะ7
恋のまじないじゃ。ぐるぐる回れ。
อีก7 7ขาดอีก2 8รอบที่8 2อันปิด จบ5 8 40 4,400นะคะอุ๊ยจริงเหรอถูกนะเนี่ยฉันกะว่า 5,000 นะนี่ แสดงว่ามันก็ถูกเหรอมันก็ไม่ได้แพงนะเนี่ยกะว่าแบบ10,000นะเนี่ยพูดตรงๆจบแล้วเหรอแล้วนี่ ก็เสียไปใช่ไหมถูกนับถูกปะก็508ครั้ง ก็ 4,000 ใช่ไหม ก็400เมื่อกี้ก็ 4,400 นะคะ เลิศเกินอุ้ยได้นี้ด้วยนะได้เขตด้วยถือว่าดี มาจ้าซากุระโมจิ ปิดแล้วนะคะอุ้ยมีแบบ10โลไม่ออกตั้ง 2-3 ครั้งอะบ้าหรือเปล่าใครมันจะไป แรงกันนะแต่ว่ามันก็ดวงนะเปิดเนี่ยเปิด8ครั้งก็ไม่ออกกี่ครั้ง2ครั้งเองปะ ที่แบบ10โลไม่ได้เลย แต่10โลซะว่า10โลแล้วก็1อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อย่างน้อยก็เสียประมาณเท่าไหร่ 5,000 ถ้าแบบว่ามันได้อะนะแต่บางทีก็ได้เบิ้ลบ้างก็ไปโทษกับอันที่มันไม่ออกละกันฉันว่าถูๆไปก็ประมาณ 5-6 พันละมั้ง ก็ไม่ได้แพงมากนะ เป็นของแค่สกินต่อสู้เนาะ ประมาณนี้นะคะรอบนี้ของถูกใจสาวแต่ก็มากดซะหน่อยนะใครกดเสียเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะเดี๋ยวรอบหน้าก็มาดูว่าเจเอ็นมูเขาจะอะไรมาขายอีกนะคะถ้าตรงใจก็ซื้อถ้าไม่ตรงก็ไม่ซื้อเพราะว่า กินอะไรองค์เมลมันอ่อมนะคะมัน <laughs> ไม่มีอะไรอ่ะเพชรก็เหลือๆนะหยกอ่ะแล้วคนมีใบส้มใบอะไรเดี๋ยวเลทนี่ก็ไม่ต้องเปิดอีก เราต้องเปิดนะคะเดี๋ยวเจอกันกับไอ้ พ่อ อะไรอ่ะลุงปานะคะ SP เนาะวันที่1เดี๋ยวก็เจอกันนะคะโอเคไปละบ๊ายบายทุกคนใครเปิดก็โชคดีนะคะสำหรับเอ็นโม